สวัสดีทุกท่านครับจากร้านณรารังนกนะครับศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์บ้านนกแอ่นครบวงจรและอุปกรณ์พ่นหมอก ทุกประเภทนะครับ นะครับวันนี้เดี๋ยวทางร้านจะมาทดสอบการทำงานของเครื่องพ่นหมอกอัลตร้าโซนิกนะครับว่าสามารถที่จะ เพิ่มความชื้นได้อย่างรวดเร็ว ในลักษณะไหนนะครับวันนี้เราใช้ชุด control เอ็น ดี แปดร้อยนะครับเป็น เนส แอม เอ็น ดี แปดร้อย รุ่นนี้นะครับ ตอนนี้เราปรับฟังก์ชัน Setting ไปที่ Humidity นะครับความชื้นจริงตอนนี้นะครับความชื้นจริงผม สาธิตโดยการเอาหัวเซ็นเซอร์ใส่ไว้ในกล่องนี้นะครับ ภายในกล่องนี้ นะครับความชื้นอยู่ที่ ห้าสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ลดลงมาแล้วนะฮะ สี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเปรียบเสมือนตรงนี้เป็นบ้านนกหรือเป็นฟาร์มเห็ดหรือฟาร์ม ของอ่าพวกไฮโดรโปนิกหรือว่าห้องควบคุมอุณหภูมิความชื้นที่เราต้องการเพิ่มความชื้นนะครับส่วนตัวนี้เป็นเครื่องพ่นหมอกอัลตราโซนิกในการที่จะสร้างความชื้น นะครับโดยให้เครื่องนี้สั่งการผ่านชุด controller ตัวนี้ หลักการก็คือว่าชุด controller ตัวนี้จะสั่งการก็ต่อเมื่อ ความชื้นข้างบนนะครับที่วัดได้จากหัวเซ็นเซอร์ มีค่าน้อยกว่าที่เรากำหนดนะครับก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราเสียบปลั๊กปุ๊บเนี่ยเห็นไหมไฟตรงนี้จะสว่างหมายถึงว่ามันจะสั่งให้เครื่องพ่นหมอกตัวนี้ทำงาน นะครับผลิตหมอกเข้าไปในห้องนกในฟาร์มหรือว่าในห้องทดลอง ห้องที่เราต้องการนะครับ นะฮะ พอหมอกผลิตไปได้จนได้ความชื้นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะหมอกตัวนี้ก็จะตัดการทำงานนะครับเครื่องตัวนี้นะฮะชุด controller ตัวนี้ก็จะตัดการทำงานของชุดพ่นหมอกตัวนี้ โอเคนะครับตอนนี้ความชื้นจริงนะครับอยู่ที่ห้าสิบ ความชื้นที่เรากำหนดอยู่ที่แปดสิบนะครับเพราะฉะนั้นถ้ากรณีที่เราเสียบปลั๊กตัวนี้ปุ๊บ อ่า นะเครื่องตัวนี้จะสั่งการให้ เห็นไหมเครื่องตัวนี้จะสั่งการให้พ่นหมอกทำงาน นะครับเดี๋ยวเราจะเอาหมอกนี้ลงไปในกล่องนี้นะครับซึ่งห้องนี้เปรียบเสมือนกับ ห้องนกห้องทดลองหรือว่าห้องที่เราต้องการเพิ่มความชื้น เนี่ยนะฝาอาจจะปิดไม่สนิทโอเค ความชื้นลงไปแล้วนะครับเรามาสังเกตความชื้นที่ เครื่องเห็นไหมฮะ นี่นะฮะ ความชื้นเนื่องจากว่าพื้นที่มันไม่เยอะนะครับเพราะนั้นหมอกก็ผลิตได้รวดเร็วมากนะครับตอนนี้ความชื้นโอเคแล้ว นะครับหมอกก็จะตัด เห็นไหมครับ นี่นะ ความชื้นอาจจะเพิ่มขึ้นเร็วมากเพราะว่าพื้นที่ในกล่องเนี้ยนะครับมันแคบเพราะนั้นหมอกก็เข้าไปเต็มๆนะครับแต่ถ้าในพื้นที่ที่เป็น ห้องนกหรือว่าต่างๆที่มีพื้นที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยก็อาจต้องใช้เวลา ตอนนี้พอเราเปิดกล่องเห็นไหมครับ ความชื้นลงมาที่เจ็ดสิบแปดละ นะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับเครื่องจะทำงานอีกนะฮะ เราสมมติว่าเราหัวออกมาตรงนี้นะครับ ความชื้นจะลดลงเรื่อยๆเห็นไหมครับ อ่าตัวนี้ความชื้นอยู่ที่หกสิบเอ็ด เห็นไหมหมอกก็ทำงานอีกละ นะครับ เอาละครับอ่าอย่างนี้นะครับ อ้าวพอเซ็นเซอร์จับความชื้นได้ตอนนี้ขยับขึ้นไปแล้วนะครับเจ็ดสิบ เห็นไหมฮะขึ้นไปเจ็ดสิบ แปดสิบสาม อ่าเห็นไหมฮะแปดสิบสาม หมอกก็จะหยุดทำงาน นะครับ นี่นะฮะอ่าพอลดลงมาหมอกก็ทำงานจะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นการทดลองให้เห็น นะฮะทดลองให้เห็นว่าหลักการทำงานเป็นยังไงนะครับแต่เนื่องจากว่ากล่องของเราเนี่ยมันมันไม่ใหญ่นะครับเพราะนั้นความชื้นที่ออกมาเนื่องจากว่า ตัวนี้เป็นเครื่องพ่นหมอกขนาดสามสิบหัวพ่นเพราะนั้นเห็นไหมหมอกไหมครับหมอกเยอะมาก นะครับ สรุปง่ายๆก็คือหลักการก็คือว่า ชุด control ตัวนี้นะครับ เนส แอม เอ็น ดี เจ็ดร้อย จะทำหน้าที่ควบคุมสั่งการเครื่องพ่นหมอก นะครับให้สั่งการกรณีที่หัวเซ็นเซอร์จับความชื้นในบ้านได้ น้อยกว่าค่าที่เรากำหนด นะครับ พอเครื่องพ่นหมอกทำงานไปเรื่อยๆนะฮะจนได้ความชื้นที่ต้องการแล้ว นะครับคือต้องการแปดสิบทำไปได้แปดสิบแล้วนะฮะเครื่องก็จะตัดระบบการทำงาน นะครับหลักการนี้สามารถใช้ได้ทุกๆที่ที่ต้องการควบคุมความชื้นนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านนก ฟาร์มเห็ดห้องทดลองห้องเก็บอาหาร นะฮะหรือว่าตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่ที่ต้องการควบคุมความชื้นได้เป็นอย่างดี นะเพราะฉะนั้นท่านใดสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่อง controller หรือ เครื่องพ่นไอน้ำนะครับเรามีให้เลือกหลายขนาดนะครับสามารถติดตามได้ จากเว็บไซต์ของทางร้านหรือว่าลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ นี่นะฮะ บริการจัดส่งทั่วประเทศจากร้านณรารังนกนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ